มันคือ เบบีมันคืออย่างนี้มันคือการที่เราฝึกเศร้าเป็นประจำฝึกทุกข์เป็นประจำจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ฝึกแบบรู้ตัวเท่านั้นเอง มนุษย์อะค่ะเหมือนแบบสนามหญ้าหน้าบ้านนะลูก ทางไหนที่เราเดินบ่อยๆทางนั้นหญ้าก็ไม่ขึ้นถูกไหมเดินทุกวันหญ้ามันก็ไม่ขึ้นวันหนึ่งเทน้ำลงไปน้ำไหลลงร่องไหนก็ลงร่องหญ้าที่มันไม่ขึ้น ถูกไหมคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเดินทางซ้ำๆทางที่มันเป็นทุกข์ เดินมันไปทุกวันเนี่ยวันนี้เห็นก็ทุกข์อีกแล้วทุกข์อีกแล้วร่องนั้นก็จะลึกขึ้น ไม่ว่าน้ำเนี่ยเปรียบเหมือนอะไรฮะเหมือนสถานการณ์นะคะ เราเทสถานการณ์อะไรลงไป ดีหรือชั่ว มันเข้าร่องทุกข์หมด นะคะมันเข้าร่องทุกข์หมดนะคนที่ฝึกความสุข ฝึกทุกวัน ใจมีสุข หญ้าไอ้มุมทุกข์มันก็จะขึ้นมาปกคลุมเองร่องน้ำใหม่คือร่องน้ำที่เราเดินแห่งความสุขเดินทุกวันนะคะไม่ว่าเรื่องสถานการณ์ดีหรือร้ายเกิดขึ้นมันไหลลงช่องนั้นอัตโนมัตินะคะช่องที่มันเกิดความรู้สึกดียกตัวอย่างนะคะ คนที่แบบฝึกทุกข์เป็นประจำ คนพวกนี้นะคะฝึกโดยไม่ตั้งใจด้วยนะคะ จะมีภาพเสียงในหัวที่เป็นทาง negative เป็นทางลบตลอดเวลา นะคะจะเห็นปุ๊บก็จะ เข้าร่องเดิมเพราะได้ถูกสร้างมาถูกฝึกฝนมาอย่างดีมากแล้วเรียกว่ากล้ามเนื้อ biceps triceps ในจุดนั้นแน่นมากจริงนะคะลงเลยลงร่องเลยพูดเลยนะคะ อีเวนสมมุติว่าวันหนึ่งเขาได้รับรางวัลขึ้นไปโอ้โหได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ด ที่อเมริกาเลย จังหวะที่เขาจับปุ๊บร่องน้ำที่เคยฝึกฝนมาอย่างดีแล้วก็ทำงานทันที ปีหน้ามันคงไม่ได้หรอกนะ ใช่สิหรือเขาโกงเพื่อฉันฉันไม่ได้ได้มาจากความสามารถของฉันเองกลับบ้านไปอีนี้กินยานะคะกินยารู้ตัวอีกทีถูกช็อตไฟฟ้าไปแล้วเพราะว่าคิดลบจนเป็นนิสัยขนาดได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็พร้อมที่จะคิดลงไปล่องน้ำเดิม นะไม่ดีหรอกเขาให้ฉันเขาให้เพื่อสงสารหรือเปล่าเพราะจริงๆคนอื่นเขาได้หมดแล้วฉันยังไม่ได้เลย ก็เป็นอย่างนี้ ตรงข้ามนะคะถ้าคนที่ถูกฝึกสุขมาเป็นประจำ นะวันนี้เลิกกับแฟน มุดเลิกกับแฟนปุ๊บล่องน้ำแห่งความสุขทำงานทันทีเลยค่ะเย่กูได้กลับสู่ตลาดใหม่อีกรอบแล้วเนื้อ กลับลงตลาดอีกครั้งเนื้อไหมคะ มองอีกมุมนึงหรือฉันได้เดินออกจากมีไอตัวชั่วมันเดินออกจากชีวิตฉันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนื้อไหมคะ